ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่ง ยังอยู่ในโซนของรัฐบาลไทยอยู่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะแอดจะเอาเป็นสิบหน่วยบนรัฐบาลไทย สามสูตรเนาะค่ะพี่น้องสามสูตรจับคู่ได้พร้อมพี่น้อง นะคะจับคู่ได้พร้อมอยู่ในสูตรนี้เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่ง อ่าตามนี้เนาะค่ะสิบหน่วยบนรัฐบาลไทยสามสูตร อ่าคล้ายๆกับอ่าสูตร ประเภทเดียวกันกับที่แอดจับเล่าพัฒนานั่นแหละพี่น้อง เนาะค่ะเอาความเด่นชนแล้วขอให้มาเนาะค่ะชนกันอยู่ค่ะพี่น้องส่วนจะชนที่เม็ดใดพี่น้องไปล่อเบิงเบิงคลิปให้จบเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ ไปดูสิบหน่วยบนชุดแรกเนาะค่ะ ชุดแรกเดี๋ยวเสร็จแล้วแอดจะเอาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ สิบหน่วยบนรัฐบาลไทยคัดออกมาจากในเล่มพี่น้องเนาะค่ะ สิบหน่วยบน ขอให้เดินต่อเนาะค่ะ เดินยาวอยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวแอดบ่ได้นับสถิติเนาะค่ะอยู่ในเล่ม อ่าคู่ขี้กันกับสูตรหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยบนที่หลายๆตัวเนาะค่ะ อ่าไล่ๆกันเลยเนาะค่ะเฮ็ดบ่ลืนกันพ่อสี่งวดเนาะค่ะ อ่าไปเบิ่งเลยค่ะ สิบหน่วยบนนะคะพี่น้องเอาเฉพาะบนเนาะค่ะ ได้ห้าแปดเก้าศูนย์เข้าที่เก้าศูนย์ มานำกันเลยเนาะค่ะ ค่ะงวดถัดมาเนาะค่ะคันพิษกับพิษตอนคัดนี่แหละพี่น้องตกจะคัดตกเนาะค่ะ สามหกเจ็ดแปด เข้าที่ห้าเก้าสามที่หลักหน่วยบน เนาะค่ะ งวดถัดมาเนาะค่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง เข้าที่ห้าศูนย์สี่ที่หลักสิบบน ลงลางถือว่าพิษไปหลักร้อยก็ถือว่าพิษเด้อพี่น้อง นะคะ งวดถัดมาสามหกเจ็ดแปด เข้าที่ห้าศูนย์สามที่หลักหน่วยบน ค่ะ งวดต่อมาเนาะค่ะแปดหนึ่งสองสาม เข้าที่สามสามหกที่หลักสิบบน เนาะค่ะ งวดต่อมา แปดหนึ่งสองสามเข้าที่ศูนย์สี่หนึ่งที่หลักหน่วยบน คือเลขหนึ่ง ค่ะงวดต่อมางวดที่แล้วเนาะค่ะ สามหกเจ็ดแปดมานำกันหมดทั้งหลักร้อยเลยแต่เฮาบ่เอาหลักร้อยเนาะค่ะ เฮาบ่เอาหลักร้อยมาด้วยกันที่หกและเจ็ด เนาะค่ะ งวดนี้ทำแล้วได้ตัวเก่าพี่น้อง สามหกเจ็ดแปด ได้ที่สามหกเจ็ดแปดไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันเนาะว่าแอดบวกเลขถืกบ่มื้อนี้เนาะค่ะถ้าบ่บวกผิดก็บ่แม่นแอดเนาะค่ะ เอาไปเลยค่ะพี่น้องตั้งหกตัวรัฐบาลไทยแล้วก็สิบหน่วยล่าง หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างสองครั้งได้เท่าไหร่บวกสี่บวกสามบวกหนึ่งและหนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์บวกกันหนึ่งครั้งก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้ายกห้ามา สองบวกกันสองครั้งสอง สองเป็นสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสาม เอาแต่หลักหน่วยไปได้บัดนี้พี่น้องสามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด ที่มาของสามหกเจ็ดแปดถูกอยู่ค่ะพี่น้องว่าแอด ไล่เบิ่งแล้วสกอนแอดจังลงคลิปเนาะค่ะ ไล่เบิ่งหลายๆรอบอยู่ค่ะ อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะ อายุกับตัวเลขแนวทางมันก็จะบางครั้งมันก็จะออกเบอร์บ้างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวเลขเป็นอีหยังที่หนักอยู่ได้สำหรับแอดเนาะค่ะเนื่องจากว่าเฮาบ่ปองเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องงวดแรก ทำได้ศูนย์ สอง เจ็ด เข้าที่เก้าศูนย์ ศูนย์ไปที่หลักหน่วยเนาะค่ะ ไปที่หลักหน่วยบน นะคะ อ่าล่มมาแล้วพี่น้องเนาะค่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ขออนุญาตบาดคำวังหันมันบ่ล่มเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยแรงแห้งพี่น้องทั้งบ้านแอดเนาะค่ะ บ่ท่านได้ว่านปุ๋ยเข่าอยู่ค่ะ งวดถัดมาสอง สี่ เก้าเข้าที่เก้าหลักสิบเนาะห้า เก้า สาม งวดถัดมาเนาะค่ะสาม ห้า ศูนย์พี่น้อง เข้าที่ เลขศูนย์ก็คือห้า ศูนย์ สี่เนาะค่ะ ไปหลักร้อยผิดลงล่างผิดงวดถัดมาได้หนึ่ง สาม แปดเข้าที่ห้า ศูนย์ สามเข้าที่หลักหน่วย นะคะงวดถัดมาได้สาม ห้า ศูนย์ ผลออกที่สาม สาม หกพี่น้อง เข้าที่หลักสิบอีกเนาะค่ะที่บนเนาะค่ะ งวดถัดมาเนาะค่ะสอง สี่ เก้า เข้าที่ศูนย์ สี่ หนึ่งเข้าเลขสี่ที่หลักสิบบน งวดที่แล้วเนาะค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เข้าเลขเจ็ดที่หลักหน่วยบนแปด หก เจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้เฮ็ดแล้วได้ห้า เจ็ด สอง ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันเนาะค่ะพี่น้องว่าแอดบวกถืกบ่เนาะค่ะ หลักหมื่นคือเก้าบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อย คือแปดบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่ตั้งบวกสองและห้าเนาะค่ะ หลักหมื่นคือเก้าบวกกันหนึ่งครั้งก็ได้เก้ายกไปหาแปด แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก หกบวกเก้าได้สิบห้าตั้งห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่ได้สิบสองเอาตะหลักหน่วยไปเนาะค่ะห้า เจ็ด สอง สูตรนี้พี่น้อง ค่ะไปดูสูตรที่สามค่ะ ชนนะเด้พี่น้องชนตัวใดจังเบิ่งกันไหมเนาะค่ะ นะคะ สูตรนี้หน่อยก็มู่พี่น้อง สูตรนี้หน่อยก็มู่แอดเอาลงมาเป็นตรงองค์ประกอบเนาะค่ะ งวดแรกที่ออกหาศูนย์สามแอดได้ศูนย์กับสี่เข้าที่เลขศูนย์ที่หลักสิบ งวดต่อมาได้สามกับเก้าเข้าที่สามหกที่หลักสิบ งวดต่อมาได้หกกับสอง หกลงล่างถือว่าผิดออกสี่หกเนาะค่ะข้างล่าง งวดที่แล้วได้หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ เข้าที่ เจ็ดที่หลักหน่วย เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นหลุดไปแล้วหนึ่งงวดแต่หลุดลงล่างพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ วิธีทำ หลักหน่วยบน บ่ต้องบวกกับหยังยกไปตั้งแล้วก็บวกหกคงที่ ยกเจ็ดไปแล้วก็บวกหก เจ็ดบวกหกได้สิบสามได้เจ็ดกับสามพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ จะเทียบชนให้ ว่า ชนบ่ เป็นดราม่าบ่เนาะค่ะ ตั้งเทียบไว้ที่ห้าศูนย์สามเลยเนาะค่ะ ห้าศูนย์สาม นะคะ ตั้งเทียบไว้ที่ห้าศูนย์สาม เดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องแคปก่อนเนาะค่ะ เราจังไปไล่ เทียบชนตัวเลขใหม่เนาะค่ะให้พี่น้องแคปเอาก่อน เพื่อมันเดินเนาะค่ะ แคปเอาแล้วพี่น้องก็จังขยายเบิ่งเอาเนาะค่ะจังขยายเบิ่งเอา เนื่องจากว่าแนวทางมันหลายใบเนาะค่ะ มันหลายใบ ไล่ลงมาตั้งแต่งวดห้าศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้อง ห้าศูนย์สาม อ่าฟังนั่นกับเขาเลขสาม ชนกันที่เลขสามสองสูตรแล้วก็ อ่า สูตรสุดท้ายได้ศูนย์เนาะค่ะก็เลยได้ศูนย์สามพี่น้องนี่ค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเอางวดที่แล้วง่ายๆเลยเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเราเป็นนางไล่เบิ้งตัวเลขเนาะค่ะ สูตรนี้ ได้หกกับเจ็ดเนาะค่ะ สูตรนี้ก็บ่ทันหลุดเนาะค่ะสิบหน่วยบนเนี่ย ได้หกกับเจ็ด สูตรที่สองได้ศูนย์สองเจ็ด เนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สาม สูตรที่สามได้หนึ่งกับเจ็ดเข้าที่หกเจ็ดเน้นๆนะคะ มีฮอตแปดพุ่นละพี่น้อง จับได้ฮอตสามตัวพุ่นละ เนาะค่ะ งวดนี้ชนกันที่เจ็ด เม็ดเดียวที่บนสิบหน่วยบน สิมาบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ สิบหน่วยบนชนกันสามสูตรเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องอย่าลืมจอยแอดกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ เปิดการมองเห็นเนาะ ค่ะ ช่องเฮาช่องน้อยๆอ่าช่วงนี้ก็ปิดกันหลายแห้งเนาะค่ะ ซอยแอดเนเด้อพี่น้องอย่าฝ่าวถิ่มอย่าฝ่าวป๋าเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ